สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และอยู่ในพื้นที่ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มล่าสุดนะครับ เตรียมรับเงินเยียวยาในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ได้เลยนะครับ ส่วนผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สี่สิบ แล้วก็มาตรา สามสิบเก้า นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตรอบการโอนเงินกันนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ที่อยู่ในพื้นที่ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มล่าสุดนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีความชัดเจนออกมาแล้วนะครับผมว่าจะได้รับโอนเงินในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมตัวตอนนี้เลยนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในมสามสิบสาม ในพื้นที่ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ ให้รีบทำการผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนที่ถูกต้องนะครับผมตามรูปด้านซ้ายนะครับ จะต้องทำการผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนรูปทางด้านขวานะครับ ยังไม่ได้ทำการผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ เมื่อทางสำนักงานประกันสังคมโอนเงินมา เงินก็จะไม่เข้าบัญชีนะครับ ให้ทำการผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยภายในคืนนี้เลยนะครับ เพราะว่าเงินจะถูกโอนมาช่วงเวลาประมาณตีสองของวันที่ ยี่สิบ นะครับ สำหรับผู้ที่อยู่ในมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ในพื้นที่ สิบ จังหวัดสีแดงเข้ม แล้วก็พื้นที่ สาม จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ จะได้รับโอนเงินในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ ส่วนผู้ที่อยู่ในพื้นที่ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ จะได้รับโอนเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ ส่วนผู้ที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ สิบ จังหวัดสีแดงเข้ม แล้วก็พื้นที่ สาม จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ จะได้รับโอนเงินในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งจะโอนวันละ หนึ่งล้านห้าแสน คนนะครับ ส่วนผู้ที่อยู่ในพื้นที่ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ จะได้รับโอนเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ และพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ เตรียมรับเงินเยียวยา สอง เดือนนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ พื้นที่ สิบ จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ แล้วก็พื้นที่ สาม จังหวัดสีแดงเข้มนะครับผู้ที่อยู่ในมสามสิบสาม นะครับ จะได้รับเงินเพิ่มอีก สองพันห้าร้อย บาทนะครับ และผู้ที่อยู่ในมสามสิบเก้า แล้วก็มสี่สิบ จะได้รับเพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ทางสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ จะเสนอครม.เพื่ออนุมัติงบประมาณเยียวยาเพิ่มเติมอีก หนึ่ง เดือนนะครับ ส่วนผู้ที่อยู่ในพื้นที่ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มล่าสุดนะครับ หากในอนาคตทางภาครัฐมีการประกาศให้หยุดเพิ่มเติมนะครับก็จะมีการทำเรื่องเสนอเยียวยาเพิ่มเติมต่อไปนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะสมัครมาตรา สี่สิบ เพื่อต้องการรับเงินเยียวยานะครับ ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ สาม จังหวัด แล้วก็ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ ตอนนี้ยังสามารถที่จะสมัครได้นะครับ เมื่อสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะต้องทำการชำระเงินก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะครับ เพื่อให้ได้รับสิทธิ์นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าท่านใดมีคำถามมีข้อสงสัยพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ